โอ้โห ครับสวัสดีครับพ่อบ้านกินแซ่บกินนัวครับมาครับมื้อนี้ได้เมนูเข็ดแข้วมาอีกแล้วพี่น้อง เมนูเข็ดแข้วเมนูเข็ดฟันนี่บักม่วงเบา เดี๋ยวบักนาวบักนาวนี่ฟานเป็นเปลืองบางๆมาเลยพี่น้องแล้วก็บักย่อม <laughs> บักย่อมเดี๋ยวมาน้อยหนึ่ง อยากมานำเขาเนาะบักย่อมก็ได้เอา ตายบักเหลือเกินมื้อนี้ ใส่กับ น้ำจิ้มปลาร้าตอนพี่น้องนี่ แจ่วปลาร้าตอนใส่ข้าวคั่วนำแล้วก็กะปิหวานมาแซ่บๆนำพ่อบ้าน แซ่บๆนำกัน บักม่วง แซ่บๆเลย มันยุ่ม ยุ่มกันน้อยเดียวนึงโอ้ยเนาะ ปันเพิ่นก็อยากมานำเขา แม่นดอกมันอยู่ต่ำก็เลยเด็ดมานำ <laughs> ไอ้ต้นอยู่สูงไอ้ กิ่งอยู่สูงพ่อบ้านก็บ่ได้เอามานำมา ขี้คร้านไปปีนนะ มะนาว มันบางๆเลย ใส่มันสองดอก กะปิหวาน อืมพอบัดนี้ปลาร้าตอนนิดหน่อย ตอนใหญ่ๆ ปลาร้าตอนเข้มๆ <laughs> อื้อหือ กลางมัน มาแซ่บๆเหมือนกัน มะยม มะยม มะนาว เมนูแซ่บๆยั่วๆมื้อนี้ ปลาตอนพี่น้องเอ้ย มันนี่พ่อบ้านลงทงมาเลย แบกโต๊ะแบกกล่อง <laughs> ลงทงหลด หมูหวานแซ่บเนี่ย ปลาปลา อืม กินไปเรื่อยๆเอาบรรยากาศไปหน่อย อันนี้ปอกมา ปอกเบอร์ออก ใส่ลวด กินเม็ดมันนำจะบอก เก็ดแก้ว อืม อ่า กินแค่แถวเป็นหนาต้น แหนใบกระโพดเลยบัดนี้ โอ้ย ลองมึงหน่อยดู เป็นจังได้ตรงนี้ นี่ ใส่เวลาตอนไม่ร้อน โอ้ย อืม โอ้ย เดี๋ยวก็พี่หวานมันจะน้อยใจ จำแต่เจ้าของหัวปลาตอนละ อืม อืม แซ่บคนละแบบ บักนาว โอ้โห โอ้ขนคิงลุกเลย อื้อหือ ตอนนี้ก็สมคักจริง โอ้ ตาย น้ำตาแตกเลยบัดนี้ <laughs> ผู้ใดว่าบักนาวหวานนี่เถียงใจขาดเด้อ โอ้ โอ้ยไปก่อนพี่น้องบ่ไหวแล้วล่ะ อ้าย โอ้น้ำตาแตกเลยไป บักม่วงบักนาวบักยมพี่น้องเอ้ยสามบัก เห็นบ่ว่าน้ำตาแตกเลยไหม เอา แซ่บๆครับกับบรรยากาศกลางทุ่งนามื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ไว้พ้อคลิปหน้าครับสำหรับนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ